เชฟเทียนคะข้าวริซอตโต้นี้ยังไม่มีทีท่าว่าจะสุกเลย จะทันเหรอ
ทันครับ
ตอนนี้เหลือเวลาอีกเพียง 10 นาทีเท่านั้นครับเร่งเลยครับ
ตอนนี้ไม่เกิน 10 นาทีแล้วนะ
ไม่แน่ใจว่าจะสุกทันหรือเปล่า
ริซอตโต้มันใช้เวลานานมากก็คือเขาเสี่ยงมากนะที่ทำเมนูนี้
ร้อนไปไม่เป็นเจ็ตเค
ต่อไป
เละ
เกต
ค่ะเชฟ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไม่เซ็ตค่ะเชฟ
ชิราโกะที่เอาไปนึ่งไม่เซ็ตตัว
ใช่ค่ะ
น่าเป็นห่วงนะอีกแค่ไม่กี่นาทีก็จะต้องลงจานเสิร์ฟแล้ว
เกตปิดฝาลังนึ่งดีๆ
สู้นะเกต
คิดไว้อยู่แล้วว่ามันอาจจะไม่เสร็จ ก็ไม่ได้กังวลมากเท่าไหร่เพราะว่าคิดแผนสำรองไว้แล้ว
และคนที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย อีกก็คือ
คิดไม่ออกเลยว่าจะเป็นพี่เกดหรือว่าพี่เทียนเพราะว่าคือสองคนนี้ดูเหมือนสูสีมากๆพี่เกดก็ทำได้ดีพี่เทียนรอบที่ผ่านมาก็ได้2จานที่ดี
เชฟ
Haley Konya, H group.